สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการแตกแรงแรงเดียวให้เป็นแรงย่อยสองแรงที่ตั้งฉากกันนะครับ โดยวิธีการใช้ slope รูปแบบ slope นะครับ ซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งของการแตกแรง ที่ไม่ได้ให้มุม ที่ไม่ได้ให้มุมที่กระทำมานะครับ แต่บอกเป็นอัตราส่วนของสามเหลี่ยมมุมฉากมานะครับ เพราะว่าการแตกแรงแยกแรงเนี่ยการแรงแรงย่อยหนึ่งแรงแรงอ่าแรงแรงหนึ่งแรงเนี่ยเราสามารถแตกแตกแรงออกมาเป็นแรงย่อยได้สองแรงที่ตั้งฉากกัน มันมีวิธีอยู่สองวิธีนะครับอย่างวิธีแรกที่เราเคยเรียนกันไปแล้วก็คือบอกเป็นมุมมา ก็ใช้ cos ใช้ไซน์ แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าเผื่อว่าเขาบอกมาโจทย์บอกมาเป็น อัตราส่วนสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ แบบ หลักการของพีทาโกรัสมันก็ใช้หลักการของไซน์ cos เหมือนกันนะครับ แต่เราใช้ slope นะครับหรือว่าใช้อัตราส่วน ใช้อัตราส่วนของสามเหลี่ยมคล้ายเข้าไปนะครับในการในการเอาไปแตกแรงแยกแรงนะครับ ให้เข้าไปในแนวแกน ตั้งกับแกนนอนหรือแกนแนวแกน y กับแกน x เพื่อที่เราจะได้นำไปใช้ในการ take moment หรือไปหาการสมดุลของแรงที่ ในระนาบต่างๆนะครับ ในระนาบแกนแกนตั้งและแกนนอน ซึ่งจะไปหาแรงปฏิกิริยาหรือไปหาแรงในส่วนของโครงสร้างต่อไป อ่าคราวนี้เราไปดูตัวอย่างพร้อมคำอธิบายกันเลยนะครับ นักเรียนเรามาดูการแตกแรง จาก ทฤษฎี แรงหนึ่งแรง สามารถแตกเป็นแรงย่อยได้สองแรงที่ตั้งฉากกัน อันนี้แรงแรงตัวนี้เจ็ดร้อยนิวตันที่กระทำกับคานในตัวอย่าง เราจะแตกมาอยู่ในแกน y นะเป็นตั้งกับ แรงเจ็ดร้อยมาทางในแนวนอนในแกน x หรือทางนี้มาแกน y เพราะว่าถ้าเผื่อเราไม่แตกมา มันเอียงเอียงอย่างนี้แรงที่มันกระทำเฉียงเฉียงอย่างนี้ เราจะไป take moment ไม่ได้แล้วเราจะหาแรง ที่มันกระทำได้ไม่หมดเพราะว่ามันกระทำมันกระทำเฉียงเฉียงเนี่ยมันมีผลต่อสอง สองด้านคือด้านในตั้งกับด้านแนวนอนนะครับเพราะว่ามันจะมีภาระ ที่จุดรองรับแล้วมันจะไม่เป็นศูนย์แล้วในแนวนอนนะครับอ่ะคราวนี้เราลองมาดูกันว่าเราจะแตกมาอยู่แกน y ได้เท่าไหร่แตกแกน x ได้เท่าไหร่นะเราก็ต้องเอาแรงมันมาคูณกับอัตราส่วน slope ของเขาเราต้องมาหาอัตราส่วน slope ก่อนจากทฤษฎีบทที่ยี่สิบเก้าพีทาโกรัสเขาว่าสามเหลี่ยม นะครับ อ่าทำให้เป็น A ด้าน B ด้าน C ครับ ด้าน A ด้าน B ด้าน C เนี่ย หาด้านด้าน A เรารู้แล้วด้าน A เท่ากับสาม ใช่ไหมตัวอย่างในนี้ A เท่ากับ สาม ด้าน B เท่ากับสอง C เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่คราวนี้ C มาจาก C เท่ากับ square root A ยกกำลังสองบวกกับ B ยกกำลังสองอ่าทฤษฎีนี้ของพีทาโกรัสทฤษฎีบทที่ ยี่สิบเก้า เราก็แทนค่าเข้าไปก็ได้ค่า C A ยกกำลังสอง A คือสามยกกำลังสองบวกกับ B คือสองยกกำลังสองออกมาได้เท่ากับ square root บวกกันแล้วได้เท่ากับสาม สามเป็นเก้า สอง สองเป็นสี่ เก้ากับสี่บวกกันเป็นสิบสาม square root สิบสามถอดออกมาแล้วได้เท่ากับ ได้เท่ากับ สามจุดหกหนึ่ง อ่าเรารู้แล้ว C ตรงนี้ด้านนี้เท่ากับ สามจุดหกหนึ่ง นะครับเนี่ยเราเขียนตรงนี้ไว้ก็ได้ สาม สอง สามจุดหกหนึ่ง อ่าคราวนี้ นะเรามาคูณเข้าไปตัวคูณตรงนี้ให้นักเรียนจำไว้ว่าตัวคูณตรงนี้เราก็เอาเจ็ดร้อยมาตั้งรอคูณเลยเจ็ดร้อย คูณด้วยเท่าไหร่ทางนี้ นะ คูณด้วยอัตราส่วนของ slope ของเขา คูณด้วยอัตราส่วนสามเหลี่ยมนะอัตราส่วน slope ให้นักเรียนจำไว้ว่าไอ้ตัวเอียงเอียงเนี่ยมันต้องอยู่เป็นส่วนเสมอ จำไว้เลยจุดหกหนึ่งทางนี้ก็เหมือนกันก็เอาเจ็ดร้อยมารอไว้เลยคูณด้วย อ้าวอัตราส่วนก็ทางนี้ slope เหมือนกันต้องเอาไอ้ตัวเอียงเอียงตัวที่ยาวที่สุดเนี่ยต้องอยู่ใต้ใต้ล่างต้องอยู่ใต้ทุนเสมออ่าแล้วคราวนี้ก็นักเรียนจำง่ายๆ ถ้าเราแตกไปตัวตั้งเราก็เอาอัตราส่วนตัวตั้งไปในที่นี้ก็คืออะไรสามใช่ไหมครับก็เอาสามคูณไอ้นี่ตัวนอนคือเท่าไหร่คือสองก็คูณไปทุกครั้งให้จำไว้อย่างนี้คือ เอาแรงถ้าแตกไปตั้งก็คูณด้วยตัว ตั้งแตกไปนอนก็คูณด้วยอัตราส่วนตัวนอนอัตราส่วนไอ้ตัวที่เอียงเอียงไม่มีสิทธิ์อยู่บนก็เป็นส่วนตลอดนักเรียนจำไว้ง่ายๆอย่างนี้ นะมันก็จึงออกมาได้ค่าอย่างนี้ จากเจ็ดร้อยตรงนั้นน่ะ นะครับมันก็จะได้แรงในแนวนอนกับแรงไอ้เจ็ดร้อยตรงนี้ก็เป็น คราวนี้ไม่มีละเราแตกไปแล้วอ่าคราวนี้แตกไปแล้วเจ็ดร้อยคูณด้วยสาอ่าคูณด้วยสามส่วน สามจุดหกหนึ่ง มันก็ได้ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง นิวตันมันตัวนอนคูณเข้าไปแล้วตรงนี้เจ็ดร้อยคูณด้วยสองหารด้วย สามสิบสามจุดหกหนึ่งเนี่ยมันก็ได้ สามร้อยแปดสิบเจ็ด จุดแปดหนึ่ง เราก็ไปแทนค่าอยู่อยู่บนคานนะครับสองแรงนี้ไปแทนค่าอยู่ในคาน จากแรงเอียงๆนะครับ